พาชมรถเข้าใหม่ราคาดีๆ อยู่กับช่วงรถเข้าใหม่ไปกับเยา EP ที่ 1 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเยาทีอาคานะคะ และตอนนี้เยาก็อยู่ที่ทีอาคารถมือสองเสรีไทย 73 วันนี้นะคะเยาก็มากับช่วงรถใหม่ไปกับเยาค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าว่ารถใหม่ของทีอาคามีรุ่นอะไรกันบ้าง บอกเลยว่าเข้ามาเยอะมากและราคา โอ้โห จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลย ไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับนิสสันเทียนาของเราก็มีนะคะสีดำเข้ามาใหม่แล้ว แต่ที่ไฮไลท์ไปชมกันดีกว่าสำหรับคันนี้บอกเลยว่าไฮไลท์สุดๆนะคะสำหรับ Isuzu Mu X 1.9 ปี 2018 คันนี้ ลูกค้าขาได้เป็นสีน้ำตาลด้วย และราคาอยู่ที่ 749,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห บอกเลยว่า Isuzu Mu X คันนี้ประหยัดสุดๆ เพราะของเขาได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ด้วย และปี 2018 โอ้โห ได้ปีใหม่ๆ ไปใช้งานนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันรอบคันสักนิดนึงค่ะ คันนี้นะเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ยังไม่ได้ออกสื่อที่ไหนเลย ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็รีบทักกันเข้ามาได้นะสำหรับใครที่กำลังมองหา Isuzu Mu X รถครอบครัวสุดประหยัดคันนี้ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆเลย ภายในของเขาก็มีออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปชมภายในกันบ้างดีกว่า เป็นน้ำจิ้มพอนะลูกค้าขาไปชมกันเลยค่ะโอ้โห บอกเลยว่านะ บอกเลยนะคะว่าเปิดเข้ามาเนี่ยไม่มีกลิ่นอับแน่นอน เพราะของเรานะเลือกรถสภาพที่ดีมากๆเลย ให้ลูกค้าจะได้มั่นใจได้เลยนะจ๊ะ นี่ขนาดเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพหรือล้างใดๆเบาะของเขาก็คือยังใหม่สวยสะอาด แล้วก็นิ่มๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขาแต่ไม่ได้เบาะยุบนะคะแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วด้วยเนาะพวงมาลัยต่างๆนะสัมผัสไปเนี่ยลูกค้าขาไม่มีรอยถลอกแน่นอน เนียนกริบแบบนี้เลยค่ะลื่นมือนะคะ multifunction ค่ะ รับสายได้วางสายได้เนาะสั่งการด้วยเสียงต่างๆนะคะแล้วก็มี cruise control ที่พวงมาลัยให้ด้วยเนาะภายในก็จะประมาณนี้แล้วก็มีจอให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังกันด้วยลูกค้าขานะคะบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะ MU-X ทั้งจอด้านหน้าทั้งจอด้านหลังโอ้โห ครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะก็ต้องรีบทักกันเข้ามาแล้วนะคะเพราะรถเข้าใหม่เนี่ยยาวบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนเดี๋ยวเราไปชมรุ่นที่ 2 กันดีกว่าค่ะ ไปเลย ไปต่อกันเลยค่ะลูกค้าขาขอเป็นรถกระบะบ้างนะคะ บอกเลยว่าเทียคาไม่ได้มีรถเก๋งแค่นั้น แต่ยังมีรถกระบะให้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Revo 2.4 EP Runner ปี 2017 ค่ะ และราคาของเขาอยู่เพียง 569,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปชมรอบคันของรถรีโวกระบะคันนี้กันเลย คันนี้นะคะเป็น double cab ด้วยนะคะ ลูกค้าขาและเป็นรุ่นยกสูง double cab นะคะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ โอ้โห สีของเขานะได้เป็นสีบรอนซ์เงินลูกค้า สวยงามมากๆเลยนะคันนี้นะคะ แล้วก็บันไดของเขาเนี่ยริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะแม็กไลเนอร์ก็โอ้โห แทบไม่มีริ้วรอยการใช้งาน อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมรถจริง ๆ เลยทีเดียวนะคะ จะได้เห็นไปกับตาเลยเนาะว่ารีโวคันนี้สวยแค่ไหนอะเดี๋ยวไปแอบชมภายในกันสักนิดนึงดีกว่าสำหรับรีโวคันนี้เป็นรุ่นยกสูง แต่ผู้หญิงอย่างเราเราก็ขึ้นได้นี่เลยมีบันไดและมีมือจับให้ด้วยแบบนี้ โอ้โห สะดวกสบายมากเลยทีเดียว ภายในนะลูกค้าขาบอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเนาะและยังได้เป็นเกียร์ออโต้สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบเหยียบเบรกบ่อยๆเนาะเวลาช่วงรถติดนะคะก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ขับง่ายขับสบาย ยังมี Econ Mode Power Mode ให้ด้วยเนาะประหยัดพลังงานไปอีกค่ะนะพวงมาลัยก็ยังได้multifunction นะคะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะได้หมดเลยลูกค้าสามารถรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงจากพวงมาลัยได้ นี่ได้เป็นหน้าจอแบบนี้เนาะสัมผัสกันที่หน้าจอได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ โอ้โห สุดยอด และตรงนี้เลยลูกค้าค่ะ ไฮไลท์ของรถคันนี้ก็คือ cool box นั่นเองนะรถกระบะยังมี cool box นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเลยสำหรับรีโวคันนี้ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะ Prerunner ยกสูงด้วย ราคาเพียง 569,000 บาทเท่านั้นนะใครที่สนใจแล้วก็ต้องรีบทักทายกันเข้ามาแล้วละค่ะอ่ะไปต่อกันดีกว่าค่ะลูกค้าขานะ ไปต่อกันที่รถอะไรกันดี นี่เลยมาต่อกันที่รถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นกันบ้างนะคะ คันนี้นะเป็นเจ้า Toyota Innova ค่ะ 2.8V ปี 2018 โอ้โห เป็นตัว V แล้วนะคะ ลูกค้าขา VIP มาก ๆ เลย ราคาคันนี้บอกเลยว่าจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษมาก ๆ ปกติเนี่ยราคาตัว V นะคะ จะอยู่ที่ 700,000 กว่าบาท แต่วันนี้ที.อาร์.คาร์จัดโปรให้เลย เหลือราคาเพียง 699,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปลองชมรอบคันอีกสักหนึ่งรอบค่ะคันนี้นะ เป็น Innova นะคะ ลูกค้าขา 2.8V ปี 2018 นะคะ บอกเลยว่านั่งสบายนะ ภายนอกก็สวยนะคะ รุ่นนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ โอ้โห เป็นปี 2018 นะลูกค้าขาราคาเพียง 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ปกติเนี่ยขาย 7-8 แสนกันแน่นอน เดี๋ยวเรานะคะ ไปชมภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าเข้าใหม่จริงๆ ลูกค้าขา ห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะโอ้โหสวยสะอาดนะคะสำหรับคันนี้ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยเนาะ บอกเลยว่ายังร้อนๆอยู่เลยนะรถคันนี้เพิ่งมาจอดแน่นอนนะคะห้องเครื่องของเขาสวยสะอาดแล้วก็ไม่มีคราบฝุ่นน้อยมากๆลูกค้าขาริ้วรอยการใช้งานก็มีเป็นปกติเนาะสำหรับคันนี้คันหน้าบอกเลยว่านี่เลยเดิมๆดูจากไหนเลขคันหน้าก็ยังอยู่ลูกค้าขาแล้วก็ริ้วรอยซีลยางต่างๆนะยังอยู่ครบเลยค่ะสำหรับคันนี้เนาะฝากระโปรงก็นี่เลยฉนวนกันความร้อนของเขานะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะคะห้องเครื่องคันนี้สวยสะอาดนะคะแล้วก็ดูแลเดี๋ยวเรามีการทำสปาดูแลทำความสะอาดให้อีกลูกค้าค่ะโอ้โห ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างดีกว่าสำหรับตัว V คันนี้เนาะเขาจะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะคะลูกค้าขานี่เบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย นะคะได้เป็นปุ่ม Push Start แล้วนะสำหรับ Innova คันนี้พวงมาลัยของเขาเรียบเนียนจริงๆนะคะพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถรับสายนะคะได้เลยสั่งการด้วยเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้เป็นหน้าจอด้วยนะคะสำหรับคันนี้หน้าจอเป็นระบบสัมผัสแอร์ของเขาก็ยังได้เป็นแอร์ออโต้และ VIP ยังไงเรามาดูเบาะแถว 2 กันเลยค่ะนี่เลย VIP แบบนี้นี่เองนะคะสำหรับเบาะแถว 2 ก็เป็นเบาะแยกแล้วนะคะใครที่จะเข้าไปนั่งแถว 3 นะไม่ต้องพับเบาะลูกค้าค่ะสามารถเดินเข้าไปได้เลยแบบนี้นะคะแล้วก็มีที่พักแขนให้สำหรับ2ท่านที่นั่งตรงกลางด้วยบอกเลยว่า VIP แบบสุดๆกันไปเลยนะสำหรับ Innova คันนี้ราคาเพียง 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าขาผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 กว่าบาทใครที่สนใจนะคะอย่าลืมติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชม Innova อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นสีขาวลูกค้าขาสวยมากๆเลยไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ Toyota Innova 2.8V ปี 2019 เลยลูกค้าค่ะคันนี้ได้เป็นสีขาวนวลสวยงามมากนะคะเหมาะมากสำหรับรถครอบครัวและคันนี้นะปี 2019 2.8V นะคะราคาเพียง 739,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันเลยค่ะและคันนี้เยาบอกเลยว่ามีจุดเด่นแน่นอนนะคะจะได้อะไรไปนั้นรอชมกันเลยนี่รอบคันนะคะ Innova คันนี้ได้เป็นสีขาวออกเป็นสีขาวมุกนะลูกค้าขาและเป็นตัว V ด้วย เขาให้ชุดแต่งมาแบบว่ารอบคันแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะลูกค้าขาไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วรถครอบครัวน่าใช้งานขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาชมจุดเด่นกันดีกว่ารถเข้าใหม่นี่สังเกตได้เลยนะคะยางคันนี้ได้เป็น ยางคันนี้นะคะได้เป็นปี 2022 ค่ะ ได้เป็นยางโยโกฮาม่าด้วย โอ้โหขึ้นชื่อมากๆนะคะสำหรับยางคันนี้ใช้งานกันได้ยาวๆเลย เดี๋ยวเราไปแอบชมภายในกันบ้างดีกว่านะสำหรับคันนี้ปี 2019 ลูกค้าขาปีใหม่ๆ ใช้งานน้อยๆ โอ้โหเบาะนี่เดี๋ยวตบให้ดูเบาะเด้งนะคะ ไม่มีรอยยุบตัวเลย อันนี้เบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะลูกค้าขานี่เลยนะกดไปนะคะขึ้นมาเหมือนเดิมนะ ไม่มีรอยบุบเลย เดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้ดูสักนิดนึงนะคะ อ่ะโหนั่งสบายมากๆเลยนะ ขนาดแบบว่าผู้โดยสารด้านข้างเนาะนั่งสบาย แล้วก็เบาะผู้โดยสาร เบาะคนขับนะคะ ก็ยังแน่นๆเช่นกันนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ ไม่มีริ้วรอยการถลอกแน่นอนลูกค้าขาตกแต่งด้วยลายไม้อีกด้วยนะคะ รับสายวางสายได้เลยสั่งการด้วยเสียง เชื่อมต่อบลูทูธได้หมด แล้วก็ได้เป็นหน้าจอสัมผัสแล้วแอร์ออโต้นะคะลูกค้าขานี่ โอ้โหโตโยต้านี่เขาให้ออปชั่นมาดีจริงๆเลย ให้ cool box มาอีกแล้วนะคะสำหรับอินโนวาคันนี้เนาะแล้วก็แอร์แบ็กเนี่ยรอบคันเลยลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นหัวเข่าคู่หน้าเสาด้านหน้าและด้านหลังค่ะ โอ้โห ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มมากๆเลย น่าใช้งานมากๆสำหรับอินโนวา 2.8V ปี 2019 คันนี้เนาะนะคะเดี๋ยวเราไปชมเบาะผู้นั่งแถว 2 กันบ้างดีกว่า ว่าจะสวยไหม นะคะ ราคานี้นะลูกค้าขาบอกเลยว่าเราจัดโปรให้ เพราะรถคันนี้ใช้งานน้อยจริงๆนะคะ นี่เห็นไหมชอบมากเลยนะสำหรับตัว V คันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะแถวแยกแบบนี้ แล้วก็มีที่วางอาหารได้วางแท็บเล็ตวางโทรศัพท์นะคะ วางแก้วน้ำโอ้โห VIP มากๆจริงๆเลยนะและด้านบนก็ได้เป็นไฟแบบ LED เนาะแบบว่าส่องสว่างกันให้แบบนี้เลยลูกค้าขาแอร์ก็มีแอร์แยกทั้ง 3 แถวเลย สุดยอดมากๆ และด้านท้ายอย่าบอกเลยว่าพับเบาะได้ แล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับอินโนวาคันนี้ใครที่นะกำลังจะขยายครอบครัวหรือเปลี่ยนรถเนาะนะจากรถเก๋งอยากได้เป็นรถครอบครัวลองดูนะลูกค้าขาอินโนวาคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับนะคะคลิปนี้เราขอแถมอีกหนึ่งคัน ลูกค้าขาไปชมกันเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะเราจัดให้เลยนะคะสำหรับ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 คันนี้ได้เป็นโฉม Minor Change แล้วลูกค้าขาเขาปรับเปลี่ยนโฉมมาจากรุ่นปี 16 รุ่นก่อนหน้านี้เนาะกระจังหน้าเขาก็จะเหลือ 2 ชั้นแบบนี้นะคะทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวน่าใช้งานมากขึ้น เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะบอกเลยว่าอัลติสเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะสำหรับ ที.อาร์.คาร์นะขายดีมากจริงๆนะมากกว่า 50-60 คันกันเลยทีเดียวนะคะอัลติสคันนี้เป็นรุ่นปี 17 แล้วด้วยได้เป็นโฉม Minor Change เนาะลูกค้าขาออปชั่นของเขาก็จัดเต็มมากๆ เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นปี 16 เยอะทีเดียวเลย แต่บอกเลยว่าการผ่อนราคาเบาๆลูกค้าขานะจัดโปรให้เลยละกันนะสำหรับอัลติสคันนี้โฉม Minor Change นะราคาเพียง 419,000 บาทเท่านั้นค่ะผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง บอกเลยว่ามีเยอะมากจริงๆลูกค้าค่ะตรงนี้ก็คือคลังโตโยต้าอัลติสเลยลูกค้านะจ๊ะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีนี้บอกเลยว่าดูแลง่ายมากๆและเครื่องยนต์ของเขานะใช้งานกัน20 10 ปี 20 ปีเนี่ยใช้งานกันได้ยาวๆนะ เพียงแค่ลูกค้าเนาะดูแลนะตามอายุการใช้งานของเขาเท่านั้นเองนะและ EP นี้นะคะเราก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับรถเข้าใหม่ไปกับเยา EP ที่1นะเปิดตัวเลยลูกค้าค่ะใครที่อยากให้เยานำรถอะไรเข้ามาใหม่ หรือ present รถอะไรเข้าใหม่ ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เยาด้วย กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับใครนะที่สนใจรถมือสองก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0894433774 ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์นะคะ 0806588999 ค่ะ หรือทั้งที่เพจ Facebook นะคะ รถมือสอง ที.อาร์.คาร์ LINE @ที.อาร์.คาร์ add กันเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ แล้วฝากอีกหนึ่งช่องทางเนาะช่องทาง TikTok ของ ที.อาร์.คาร์นั่นเองลูกค้าค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะหรืออยากให้เยามารีวิวรถรุ่นอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้กันได้เลย เดี๋ยว EP หน้ามีรถอะไรเข้ามาใหม่นั้น ลูกค้าขาฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ EP นี้เยาต้องขอตัวลากันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย